พอมาทานตัวนี้นะคะ มันรู้สึกว่ามันดีขึ้น อาการ ก่อนจะทานนะปวดมากแบบจริงๆตอนกลางคืนเนี่ย มันปวดแบบทรมานมากเลยค่ะ
อ๋อ
พอมาทานตัวนี้นะคะ มันรู้สึกว่ามันดีขึ้น อาการปวดก็หาย
อืม
แล้วอาการที่ดังก๊อบแก๊บเวลาเราจะลุกหรือว่าเวลาเราจะยืนขึ้นอะไรเงี้ยนั่งลงยืนอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้น มันไม่ปวดมันไม่ดังก๊อบแก๊บอ่ะ
อืม เป็นมานานยัง
ก็เป็นมานานก็เป็นมานานแล้วค่ะมาทาน จอยพาร์ทนะ ประมาณทานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกว่าอาการมันก็ดีขึ้นไม่ไม่ปวดไม่อะไรเวลาจะจะจะยืนเนี่ยเราไม่ต้องบางทีบางครั้งเราเราต้องยืนเนี่ยเราต้องหาอะไรค้ำขึ้นอะไรเงี้ยยืนเพราะบางทีหัวเข่ามันจะปวดอะค่ะ
อืมคือ
แต่ตอนพอมาทานตัวนี้นะมันก็ดีขึ้นคือเรายืนเราไม่ต้องใช้อะไรพยุงขึ้นแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ
อ๋อยังยังไม่หมดกล่องเลย
ถ้ายังไม่หมดกล่องเลย
ครับ
ดีดีกว่าเมื่อก่อนเยอะค่ะ